สวัสดีทุกคน วันนี้เราขอนำเสนอซีรีส์เกาหลีเรื่องเมาส์ เป็นซีรีส์แนวดราม่า แอคชั่น แฟนตาซีแนวสืบสวนเกี่ยวกับฆาตกรโรคจิต ละครเกาหลีเรื่องเมาส์ เริ่มออกอากาศในวันที่ 3 มีนาคมปี 2021 ทาง TVN มีทั้งหมด 20 ตอน นอกจากนี้ยังมีตอนพิเศษอีก 3 ตอนที่ได้รับการปล่อยออกมา ในรูปแบบของบทสรุปของละครอีกด้วย แต่ละตอนมีความยาว 1 ชั่วโมง ละครเรื่องนี้ได้รับเรตติ้งจาก IMDb อยู่ที่ 8.7 เต็ม 10 คะแนน ถือว่าได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก ในงานแพ็กซังอาร์ตอวอร์ดครั้งที่ 57 อีฮีจุนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม ยิ่งไปกว่านั้นในงาน Asia Artist Award ประจำปี 2021 อีซึงกิยังได้รับรางวัลใหญ่อย่างรางวัลแดซังอีกด้วย ในละครเรื่องเมาส์มีนักแสดงชื่อดังเช่น อีซึงกิ อีฮีจุน พักจูยอน คยองซิจิน โจแจยุน อันแจอุก คิมจองนัน และพโยจีฮุน หากคุณเป็นแฟนละครเกาหลี นักแสดงเหล่านี้อาจจะทำให้คุณคุ้นชินและเพลิดเพลินกับซีรีส์ได้อย่างดี มาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้ โดยทางเราจะรีวิวแบบไม่สปอยจนเกินพอดีละครเรื่องนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องราวที่ย้อนกลับไปเกาหลีใต้ในปี 1995 ซึ่งฆาตกรต่อเนื่องที่รู้จักกันในชื่อ Head Hunter ได้คุกคามประเทศชาติ ฆาตกรโรคจิตรายนี้ได้รับฉายาที่น่าสยดสยอง จากการตัดหัวเหยื่อและทิ้งศพไว้ แม้จะมีลักษณะของอาชญากรรมที่ชั่วร้าย แต่ Head Hunter ก็สามารถหลบหนีการจับกุมได้ ซึ่งนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์กรมตำรวจเกาหลีอย่างรุนแรงคืนหนึ่งครอบครัวเคราะห์ร้ายที่มีสมาชิกทั้งหมด 4 คน ได้ออกเดินทางไปแคมปิ้งกัน ซึ่งสถานที่ดังกล่าวดูจะไร้ซึ่งอันตราย แต่แล้วครอบครัวนี้ก็พบกับ Head Hunter ฆาตกรโรคจิต การเดินทางพักผ่อนครั้งนี้ถูกพลิกผันอย่างน่าสยดสยอง เมื่อผู้เป็นพ่อแม่ถูกฆ่าอย่างโหดร้าย ทำให้ลูกทั้งสองต้องทำการหลบซ่อนตัวเพื่อเอาตัวรอด แต่แล้วผู้เป็นน้องก็หลบหนีทำให้เป็นเป้าสายตาของโรคจิตในการตามล่า ทั้งนี้เมื่อถูกจับได้และถูกทรมานจนทนไม่ไหว ผู้เป็นน้องก็เสียชีวิตในที่สุด ทั้งนี้ผู้เป็นพี่รอดจากการไล่ล่าครั้งนี้ เนื่องจากฆาตกรเข้าใจว่า ครอบครัวนี้มีสมาชิกเพียง 3 คน ในเวลาต่อมาฆาตกรโรคจิตถูกจับกุม จากการให้การของผู้เป็นพี่ การจับกุมครั้งนี้สร้างความสบายใจให้กับประชาชนได้อย่างมาก แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะภรรยาของฆาตกรโรคจิตกำลังตั้งท้อง และมีความเป็นไปได้ว่าเด็กทารกจะถูกถ่ายทอดพันธุกรรมถึง 99% ที่จะเป็นโรคจิตแบบผู้เป็นพ่อ
귀 꼭 막어.
นักฆ่า Head Hunter ได้รับโทษประหารชีวิต แต่ลูกชายคนโตพิการของครอบครัวเหยื่อรายสุดท้ายให้อภัยและยกโทษให้ฆาตกร เขาจึงรับโทษจำคุกตลอดชีวิตแทนโทษประหารชีวิต น้องชายไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมพี่น้องของเขาถึงให้อภัยฆาตกร ที่สร้างความเสียหายให้กับครอบครัว จึงได้พัฒนาความเกลียดชังที่ฝังลึกต่อน้องชายของเขา โดยมองว่าเขาเป็นศัตรู เกือบ 20 ปีต่อมา น้องชายของเขากลายเป็นนักสืบชาวเกาหลีใต้ชื่อโกมูชิ จุดประสงค์ของเขาในฐานะนักสืบนั้นชัดเจน เขาตั้งเป้าที่จะส่งเฮดฮันเตอร์กลับไปสู่โทษประหาร และหากมีฆาตกรโรคจิตคนอื่นปรากฏตัวขึ้น เขาก็ตั้งใจที่จะจับกุมพวกเขาด้วยตัวเอง วันหนึ่งตามที่คาดไว้ ฆาตกรโรคจิตก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ฆาตกรเป็นโรคจิตที่มีอาการป่วยทางจิตและมีความเกลียดชังต่อพระเยซู แม้ว่าโกมูชิจะพยายามอย่างเต็มที่ แต่เขาก็ยังต้องดิ้นรนเป็นเวลานานเพื่อจับกุมฆาตกรต่อเนื่อง โกมูชิจะจับฆาตกรโรคจิตได้หรือไม่ ใครคือฆาตกรโรคจิต มีอะไรพลิกผันรออยู่ในโครงเรื่อง ละครเรื่องนี้มาพร้อมกับคำถามที่น่าสนใจเหล่านี้ ทำให้เป็นเรื่องที่น่าติดตาม เนื้อเรื่องของซีรีส์เมาส์สร้างขึ้นจากคดีฆาตกรรมในเมืองอินชอนในปี 2017 เรื่องราวประกอบด้วยการหักมุมของพล็อตเรื่องมากมายในตอนต้นและตอนจบ โดยมีการหักมุมที่เชื่อมโยงถึงกัน ซึ่งแสดงให้เห็นการเขียนที่ยอดเยี่ยม เป็นการเล่าเรื่องที่ชวนให้คุณดูต่อหลังจากตอนแรก ตลอดของการรับชมผู้ชมจะได้สัมผัสกับอารมณ์ที่หลากหลาย รวมถึงความเศร้า ความประหลาดใจ และความกลัว ซีรีส์เรื่องเมาส์เป็นซีรีส์ที่ต้องการให้ผู้ชมมีส่วนร่วมเหมือนกับนักสืบ เพื่อเปิดเผยตัวตนของฆาตกรโรคจิตตัวจริง การถ่ายทำได้รับการยกย่อง สะท้อนถึงคุณภาพสูงที่ประสบความสำเร็จจากละครเกาหลีในแง่ของการถ่ายทำ เพลงประกอบของซีรีส์เรื่องเมาส์นั้นอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม แต่เมื่อเปรียบเทียบกับละครเกาหลีเรื่องอื่นๆแล้ว เพลงของซีรีส์เรื่องนี้ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ทั่วไป อย่างไรก็ตาม เสียงซาวประกอบต่างๆ มีผลกระทบอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งมีส่วนทำให้ความเข้มข้นและความตื่นเต้นโดยรวมของละครโดยปกติแล้ว ละครเกาหลีจะมีเนื้อเรื่องที่ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆจนจบจนถึงจุดไคลแม็กซ์ อย่างไรก็ตาม เรื่องเมาส์ใช้แนวทางที่แตกต่าง โดยดึงดูดผู้ชมทันทีตั้งแต่ตอนแรก ละครเรื่องนี้เต็มไปด้วยฉากที่น่าสนใจและน่าสงสัย ทำให้ผู้ชมอยากดูจนจบ หลังจากให้ภาพรวมของละครโดยประมาณแล้ว เรามาทำความรู้จักตัวละครในซีรีส์เรื่องนี้ ทั้งโกมูชิและจองบารึมที่เป็นตัวละครหลักกันเลย คนแรกขอเริ่มด้วยนักสืบโกมูชิ เขาฉลาดในการสืบสวนคดีต่างๆ แต่ไม่ค่อยใส่ใจกับกฎเกณฑ์มากนัก เขาเป็นคนดื้อรั้นและดื้อดึงในความคิดตนเอง 20 ปีที่แล้วโกมูชิซึ่งเป็นเด็กกำพร้าด้วยน้ำมือของนักฆ่าโรคจิตเฮดฮันเตอร์ เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสตั้งแต่วัยเด็ก และต้องการจับฆาตกรโรคจิตทั้งเป็นและตาย ดังนั้นเขาจึงทำงานเป็นนักสืบ วันหนึ่ง เมื่อฆาตกรโรคจิตอย่างเฮดฮันเตอร์ปรากฏตัวขึ้น โกมูชิก็ไล่ล่าเขาอย่างมุ่งมั่น ตัวละครหลักอีกคนคือ จองบารึม เขาเป็นเด็กกำพร้าที่ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ แม้ว่าเขาจะมีบทบาทเป็นตำรวจ แต่เขาก็กลัวเลือดเมื่อเห็นมัน จองบารึมได้รับความรักจากคนรอบข้างจากความมีน้ำใจและทัศนคติของเขา ชีวิตที่เรียบง่ายของเขาต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงเมื่อฆาตกรโรคจิตปรากฏตัว เขาช่วยนักสืบโกมูชิในการไล่ล่าฆาตกรโรคจิต ผู้ชมจะต้องรอดูจนจบเพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น นอกจากในเรื่องจะมีตัวละครหลักสองคนแล้ว ก็ยังมีตัวร้ายหลักสองคนเช่นกัน คนร้ายคนแรกคือดรฮันซอจุน ศัลยแพทย์ระบบประสาทที่มีทักษะสูง เนื่องจากหน้าตาที่ดีและจิตใจที่ดีของเขา จึงไม่มีใครสงสัยว่าเขาเป็นฆาตกรโรคจิตจนกระทั่งเขาถูกจับกุม เหตุผลในการตัดศีรษะอันน่าสยดสยองของเขาก็คือความปรารถนาที่จะทดลองการผ่าตัดสมอง โดยมีการปลูกถ่ายสมองเป็นเป้าหมายหลัก อย่างไรก็ตาม เนื่องจากความผิดที่เขาได้กระทำ เขาจึงกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่อง และความจริงที่ว่าเขาสามารถทำตัวเหมือนคนโรคจิตได้อย่างน่าเชื่อ แม้ว่ารูปร่างภายนอกของเขาจะน่ายกย่องก็ตาม ตัวร้ายอีกคนนั้นถูกเปิดเผยหลังจากผ่านไปครึ่งทางของละคร ดังนั้นเราอยากจะเชิญให้ทุกคนรับชมซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกัน เพื่อรับรู้ถึงตัวร้ายอีกคนที่จะปรากฏในเวลาต่อมา นอกจากนี้การแสดงของเขายังแสดงให้เห็นถึงทักษะการแสดงที่น่าทึ่งอีกด้วย ตัวเอกหลักและผู้ร้ายหลักทั้งหมด มีการแสดงที่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นการแสดงระดับมืออาชีพ นอกจากนี้ซีรีส์เรื่องนี้ยังมีนักแสดงสมทบมากความสามารถมากมาย อย่างไรก็ตาม นักแสดงสมทบทั้งหมดนอกจากจะมีความเป็นมืออาชีพแล้ว ยังสามารถถ่ายทอดอารมณ์ออกมาเพื่อสนับสนุนบทหลักได้เป็นอย่างดี ซึ่งมีส่วนสำคัญต่อคุณภาพโดยรวมของละคร แม้ว่าละครเรื่องนี้จะจัดอยู่ในหมวดหมู่ของละครแอคชั่นฆาตกรรม แต่ก็ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ ได้อย่างเชี่ยวชาญ เช่นความห่วงใย ความรัก ความสุขและความโศกเศร้า เช่นเดียวกับซีรีส์เรื่องเชอร์ล็อกโฮมซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเป็นซีรีส์ที่น่าหลงใหลสำหรับผู้ที่ชอบในการไขปริศนาและค้นหาคำตอบที่แท้จริง ซีรีส์เรื่องเมาส์มีแง่มุมที่น่าชื่นชมอยู่หลายประการ การหักมุมของโครงเรื่องค่อนข้างเรียบร้อย คล้ายกับชิ้นส่วนปริศนาต่อเนื่อง การดูละครที่มีการหักมุมของเนื้อเรื่องทีละตอนเป็นเรื่องสนุกอย่างแท้จริง ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นนักสืบจริงๆ ในเรื่องนี้การขึ้นลงของบทละครที่น่าทึ่งนั้น คล้ายกับการนั่งรถไฟเหาะที่มีขึ้นลง สร้างความหวาดเสียวบางเวลาแต่เกิดความสนุกเพลิดเพลิน คุณลักษณะเด่นอีกประการหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ คือการพรรณนาถึงความรักและความเป็นมนุษย์ แม้ว่าจะเป็นละครแนวสืบสวนฆาตกรโรคจิต แต่ก็สามารถถ่ายทอดความรู้สึกอบอุ่นในขณะที่เรื่องราวดำเนินไป น่าประหลาดใจที่ฉากโรแมนติกที่ถูกจัดขึ้น และการจัดวางผลิตภัณฑ์เชิงพาณิชย์ ไม่ถูกนำเสนอมากจนเกินไปซึ่งต่างจากละครเกาหลีทั่วๆไป ซึ่งเป็นรายละเอียดที่ผู้จัดทำชื่นชมอย่างแท้จริง ซีรีส์นี้มีทั้งส่วนที่น่าประทับใจมากและน้อย แนวโน้มของผู้เขียนบทที่จะมุ่งเน้นมากเกินไปในการสร้างโครงเรื่องเฉพาะสำหรับซีรีส์ ส่งผลให้มีโครงเรื่องที่อ่อนแออย่างไม่คาดคิด ให้ความรู้สึกถึงการหักมุมของโครงเรื่องที่มากเกินไป บางทีอาจจะเร่งการดำเนินเรื่องให้เร็วขึ้น อย่างไรก็ตาม ผู้เขียนบทต้องแน่ใจว่าได้ให้คำตอบกับทุกโครงเรื่องที่สับสน เพื่อบรรเทาจุดอ่อนเหล่านี้บางส่วน โชคดีที่ปัญหาเหล่านี้ไม่ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อความเพลิดเพลินโดยรวมของละคร ตั้งแต่ต้นจนจบยังคงเป็นซีรีส์ที่ดีควรค่าแก่การดู ซีรีส์เรื่องเมาส์เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ประเภทของฆาตกรโรคจิต นักสืบ แอคชั่น ระทึกขวัญและดราม่าทางการแพทย์ เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ชื่นชอบแนวแอคชั่นและนักสืบ ผู้ที่ชื่นชอบการเจาะลึกความลับของละคร และผู้ที่แสวงหาประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น อย่างไรก็ตาม เนื่องจากมีฉากเลือดจำนวนมาก จึงไม่เหมาะสำหรับเด็กหรือบุคคลที่มีความกลัวเลือดเป็นต้น ทั้งนี้ตัวละครทั้งหมดถ่ายทอดเสน่ห์และเชื่อมโยงกันเป็นอย่างดี จุดอ่อนที่อาจเกิดขึ้นประการหนึ่ง คืออยู่ที่ผู้เขียนบทซึ่งมีแนวโน้มที่จะนำเสนอซีรีส์เพียงข้างเดียวจนกระทั่งถึงครึ่งเรื่องจึงคลี่คลายและนำเสนอเรื่องราวอีกมุม เพื่อหลีกเลี่ยงการสปอย มุมมองนี้จะได้รับประสบการณ์ที่ดีกว่าหากทุกคนรับชมซีรีส์เรื่องเต็มไปด้วยกัน โดยส่วนตัวแล้วหากนำข้อดีข้อเสียมาคำนวณเป็นคะแนนทางเราเห็นว่าควรให้9เต็ม10 เนื่องจากซีรีส์เรื่องเมาส์เป็นซีรีส์ยอดเยี่ยมที่ควรค่าแก่การดู แต่ไม่ใช่ละครหรือซีรีส์แนวผ่อนคลาย เต็มไปด้วยพล็อตเรื่องหักมุมที่ต้องอาศัยการพิจารณาอย่างรอบคอบ จึงโดดเด่นในฐานะซีรีส์เกาหลีที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งในปี 2021 หลังจากดูวิดีโอรีวิวแบบไม่สปอยแล้ว เราขอแนะนำให้รับชมเรื่องเมาส์เป็นอย่างยิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับการอัปเดตจากช่องของเรา